สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการเตือนภัย delivery นะคะ ขณะนี้นะคะเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำการให้ความรู้กับนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เกี่ยวกับจุดเสี่ยงภายในมหาวิทยาลัยค่ะ ทีนี้เราเจอกลุ่มเป้าหมายแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อพิธานเบญจาศิโรจน์ครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเบนครับ
อยู่คณะอะไรเอ่ย
อยู่คณะอุตสาหกรรมเกษตรครับ
ปีอะไรแล้ว
ปีที่3ครับ
อ่ะน้องรู้ไหมว่าจุดเสี่ยงภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง
ก็อยู่ทั่วมหาลัยอะครับเพราะมหาลัยเราใหญ่มาก
ทีนี้วันนี้พี่จะมาบอกจุดเสี่ยงให้น้องว่ามันมีอยู่ตรงไหนบ้างโอเคไหม
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวพี่จะให้น้องตอบคำถามพี่โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคงั้นเริ่มกันเลยนะ
สวัสดีค่ะและนี่ก็คือโครงการเตือนภัย delivery นะคะจัดทำขึ้นเพื่อจะแนะนำถึงจุดเสี่ยงต่างๆในมหาวิทยาลัยค่ะวันนี้นะคะเรามีจุดเสี่ยงหลายจุดเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นจุดเสี่ยงจุดแรกนะคะก็คือแถวบริเวณคณะประมงค่ะก็จะเห็นได้ว่าตอนกลางวันนะคะค่อนข้างที่จะมีรถมาจอดเยอะค่ะแต่พอตอนกลางคืนเนี่ยไม่ค่อยมีแสงไฟนะคะหลอดไฟแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีค่ะแล้วก็จะมีติดกับชุมชนด้วยนะคะคนเข้าออกเป็นจำนวนมากค่ะ และนี่ก็คือจุดที่2นะคะเป็นบริเวณประตูพหลค่ะจะเห็นนะคะว่าด้านหลังเนี่ยมีประตูเล็กๆซึ่งสามารถเชื่อมไปได้นะคะเวลาไว้นิสิตเนี่ยเดินทางนะคะกับรถประจำทางค่ะก็พอตอนดึกๆนะคะก็คงจะแสงก็ค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็ไม่มีแสงไฟทั่วถึงค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นจุดเสี่ยงจุดสุดท้ายนะคะคือบริเวณอาคารจอดรถวิภาวดีรังสิตค่ะซึ่งก็เรียกได้ว่าข้างหลังนะคะก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวค่ะเพราะว่าเป็นที่เก็บรถตะไลนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มาเอารถตั้งแต่2 ทุ่มขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายค่ะแล้วก็ยามหรือรปภเนี่ยก็จะมีแค่ในอาคารค่ะซึ่งบริเวณรอบนอกก็จะมีค่อนข้างที่จะน้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับจุดเสี่ยงต่างๆในมหาวิทยาลัยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะแนะนำจุดอื่นก็
น้องก็ดูคลิปวิดีโอสำหรับจุดเสี่ยงในมหาวิทยาลัยกันไปแล้วนะคะทีนี้ก็จะมีคำถามมาถาม พี่จะถามว่าจุดเสี่ยงทั้ง3จุดที่ดูไปในวิดีโอเนี่ย น้องเคยรู้มาก่อนไหมว่ามันเป็น
ก็พอทราบอะครับ
แล้วไอ้จุดเสี่ยงทั้ง3อันเนี้ย น้องคิดว่าอันไหนอ่ะมันเสี่ยงที่สุด
ผมว่าประมงอะครับเพราะว่า รถที่จอดอะมันมืดมากตอนนั้นแล้วบางทีไฟบางดวงก็ติดบางดวงก็ไม่ติด
อืมโอเคประมงเสี่ยงสูงนะแล้วก็คำถามที่3คือเคยพบอาชญากรรมในมหาวิทยาลัยบ้างไหมแบบที่แบบเคยเกิดขึ้นอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆแบบทุบประตูกระจกเอยหรือแบบอะไรเอย
ยังไม่เคยครับ
โอเคงั้นแล้วเราคิดว่ามีจุดเสี่ยงอื่นๆอีกไหมนอกจากแบบ3จุดที่เราบอกมาเนี่ย คือมีอะไรเสนอไหมว่าตรงเนี้ยเสี่ยงที่สุดเลย
คืออย่างผมอ่ะผมเป็นคนเดินเดินกลับบ้านไม่ได้นั่งรถอะไรก็จะมีอย่างทางตรงวิภาครับที่จากคณะอกเนี่ยเดินไปเรื่อยๆมันก็จะมืดค่อนข้างมืดแล้วก็ไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่ยิ่งทำแลบดึกๆเงี้ยกลับก็ อันตรายอยู่
เป็นทางเดินระหว่างคณะอกไปประตูวิภานะคะแล้วเรามีวิธีป้องกันตัวจาก อันตรายที่อาจจะเข้ามาถึงเราไหม
ก็ถ้าเกิดโดนปล้นก็ยอมครับ
<laughs> น้องยอมนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่ขอบคุณมากเลย ทีนี้วันนี้พี่มีของมาให้ด้วย อันนี้เป็นจุดเสี่ยง 18 ไม่ใช่จุดเสี่ยงเขาเรียกว่าอะไรที่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยยืนอยู่ ตามบริเวณจุดแดงๆเนี่ยคือถ้าสมมติว่าน้องเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยน้องสามารถเดินไปจุดที่ใกล้ที่สุดกับตัวน้อง เพื่อแบบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ อันนี้ก็มอบไว้ให้ด้วยนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่จะอยู่จริงป่ะครับ
<laughs> อันนี้ก็น่าคิดนะว่าเจ้าหน้าที่จะอยู่จริงไหมอันนี้เราอาจจะแบบเป็นข้อเพิ่มเติมเสนอแนะเนาะอะไรจากรายการนี้ไปบ้าง
คือก็ได้หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกก็คือผมได้รู้ว่ามหาลัยเราเนี่ยมีจุดอันตรายจุดไหนบ้าง ข้อที่สองก็คือเมื่อเราเจอภัยแล้วเนี่ยเราควรจะทำยังไงไปหาเจ้าหน้าที่ยังไงที่ใกล้ที่สุด และข้อที่สามก็คือ เราจะได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่านอกจากจุดที่เรา คิดว่าไม่มีอันตรายเนี่ยจริงๆมันอาจจะมีอันตรายซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเค วันนี้พี่ก็ขอบคุณน้องมากเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการเตือนภัย delivery ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อแอร์ค่ะ
ค่ะแอร์เรียนอยู่คณะอะไรคะ
เรียนอยู่รัฐศาสตร์ค่ะปีสี่
อืมรัฐศาสตร์ปีสี่นะคะวันนี้เราก็วิดีโอที่ทางเรานั้นนะคะให้คุณแอร์ได้รับชมเนี่ยคุณแอร์คิดว่าจุดเสี่ยง3จุดในมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะคิดว่าทราบมาก่อนหรือเปล่าคะว่ามันมีจุดนี้อยู่
ทราบค่ะทราบว่ามี
ค่ะและใน3จุดเนี่ยคุณแอร์คิดว่าจุดไหนคะที่แบบเป็นจุดที่เสี่ยงที่สุดแล้ว
เสี่ยงสุดต้องนี่เลยค่ะประตูวิภาเสี่ยงสุด
น่ากลัวมากนะคะพี่ตุ้ยค่ะแล้วคิดว่าเคยมีประสบการณ์แบบถูกแบบทำร้ายหรือถูกอะไรอย่างงี้ในมอบ้างไหมคะ
ขอประสบการณ์ยังไม่เคยนะคะยังไม่เคย
ค่ะและคุณคิดว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีจุดเสี่ยงอื่นบ้างไหมคะ
เสี่ยงอื่นคิดว่าเป็นตรงลานจอดรถศึกษาเลยอะค่ะบางทีเหมือนถ้าเลิกเรียนดึกอย่างเงี้ยค่ะเดินไปเอารถคนเดียวก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบไม่ชอบมาพากลอย่างเงี้ยค่ะคุณแอนคิดว่าจะมีการป้องกันตัวหรือจะมีการแบบว่าแก้ไขยังไงบ้างคะ
แก้ไขเบื้องต้นก็ต้องวิ่งเลยค่ะวิ่งเลยค่ะ
อืม
วิ่งให้ไกลไปเลยค่ะ
วิ่งเลยนะคะค่ะ
วิ่งเลยค่ะ
ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากนะคะ
คะคุณก็อยู่ในรายการเตือนภัย delivery ค่ะ แล้วอันนี้ชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ย
สวัสดีค่ะชื่อแพลวค่ะ
การ์ตูนค่ะ ยุกิค่ะ ค่ะคือว่าอันนี้อยู่ปีอะไรกันคะเนี่ยค่ะแล้วหน้าใสๆกันหมดเลยอ่ะดูไม่ออก
ปีหนึ่งดีไหมเนี่ยปีสี่แล้วค่ะ
ปีสี่ค่ะ
เหมือนกันค่ะ
ออกเหมือนกันนะคะค่ะแล้วแบบอยากรู้ว่ามีประสบการณ์เรื่องอาชญากรรมภาย มอหรือเปล่าคะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่เคยอ่ะ อ๋อแปลว่ามอเรานี่ท่าทางจะใช้ได้อ่ะแล้วก็เรา
มีเปล่า
<laughs> แล้วก็เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะจุดที่ว่าในมอเนี่ยมีจุดเสี่ยงไหม
ก็คิดว่ามีนะ
ตูนอะ
ก็มีแหละแต่ไม่เคยเจอ
เอากี่อะ
มีแบบมืดๆอ่ะมืดๆก็
เอาไม่รู้มันคิดว่าจุดไหนเนี่ยที่มันเสี่ยงสุด
เพราะว่าตรงคณะประมงอ่ะมันค่อนข้างจะไกลไกลจากความเจริญศูนย์กลางของมออ่ะเออมันน่าจะเปลี่ยวสุด
อื ม อ่ะแล้วตูนนะคะ
ก็ประมงเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยไปถึงตรงนั้นเลย
อ๋อ
อืม
อะแล้วกี่อะ
ประมงเหมือนกันเพราะว่าจำได้ว่าเพื่อนอะเคยไปจอดรถแถวนั้นแล้วแบบเออมีคน
อ๋อ
แบบดูน่ากลัวเหมือนกันแต่ไม่รู้เป็นใคร
อืมอืม
คนหรือเปล่า
โอเค แล้วก็จะถามต่อมาว่าคิดว่า นอกเหนือจากจุดที่เราแบบว่านำเสนอไปแล้วอ่ะมีจุดไหนบ้างที่มีความเสี่ยง
แพลว่าสำหรับแพลนะคือตรงสามแยกตรงระหว่างสามแยกของงามหนึ่งอะเดินขึ้นไปพหลอ่ะคือถ้าเราจะต้องการออกประตูพหลแล้วเราเดินทางเส้นนั้นแล้วมันไม่มีรถอะไรแล้วแล้วเราต้องเดินอ่ะเออมันก็แบบค่อนข้างเปลี่ยวเออใช่
อืม อืม อืมแล้วมันมืดด้วยใช่ไหม อ่าแล้วของตูนอ่ะ
ทางเดินแถวแถววิภาเพราะว่าจะต้องกลับบ้านทางวิภาทางเดินแบบที่จะออกประตูวิภากับทางที่จะเดินไปถาปัดอะตรงนั้นอะเหมือนแบบไม่มีคนเลยอะแล้วก็ไม่มียามไม่มีอะไรเลยแบบถ้าเดินไปคนเดียวเออมืดมาก
อ๋อ ไฟก็น้อยด้วย อ่าแล้วของกี่อ่ะ
เป็นคือถ้าสมมติแบบอ่านหนังสือดึกๆอะไรเงี้ยออกมาจากหอสมุดใหญ่
อ่านหนังสือ
ออกมาจากหอสมุดใหญ่แล้วแบบแถวนั้นก็เห็นแบบมีข่าวว่าเออเคยมีคนแบบ เกิดอาชญากรรมอะไรอย่างนี้เออืตามที่แบบจะเดินออกมาทางประตูงามอะไรเงี้ยคือแบบมันมืดแล้วก็แถวนั้นมันก็จะมีที่แบบตอกซอยอะไรอย่างนี้เยอะ
อ ม อ๋อซึ่งมันก็จะไม่ safe เรา
ใช่
แล้วมีวิธีการป้องกันตัวไหมจากแบบถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเอ้ยในมอเนี่ยเรามีจุดเสี่ยงนะ
ก็สำหรับแพลนะถ้าใจอยากออกประตูพหลก็คือต้องเรียกพี่วินหรือไม่ก็ออกประตูงามเพื่อไปลงประตูพหลแล้วค่อยเดินทางต่อจากเส้นพหล
อืม อ๋ออ่ะแล้วของตูนอ่ะ
ก็ป้องกันตัวเหรอปกติ ก็จะแบบเป็นคนขี้ระแวงอยู่แล้วถ้าเดินคนเดียวเดินให้มันดูแบบคนแบบคนร้ายมันคงตามกูไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่า อ๋อ โอเคอ่ะแล้วของกี่อ่ะ
ก็คงแบบถ้าต้องกลับดึกๆอะไรอย่างนี้ก็คงให้คนมารับหรือว่าพยายามอยู่กับเพื่อนเยอะๆเออไม่พยายามอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อ๋อโอเคค่ะนี่ก็ขอบคุณมากๆเลยเนาะสาวๆสามคนที่แบบว่ามาแบบว่าตอบคำถามเราในวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมีเราก็มี จุดเสี่ยงภายจุด safety ภายในมอที่จะมีรปภหรือว่าเจ้าหน้าที่ยืนอยู่นะคะเดี๋ยวให้ด้วย โอเคแล้วก็มีปากกามอบให้ด้วยนะคะ
เก็บเวอร์
ค่ะเอาออกไปนี่นะคะเอา
แหมแล้วคุณก็สีดำ
อ่ะ